เหตุการณ์ไม่คาดฝันคือขาพลิกขาพับลงไปเลย
อยู่บ้านเฉยๆก็วาร์ปได้
วาร์ปในที่นี้คือวาร์ปมาโรงพยาบาล
ใครจะเป็นรายต่อไป
แค่ออกมาดูกล้วยหอมอาบน้ำแล้วก็จะพาเจ้าหนูเบนนี่เนี่ยไปนั่งรถไฟฟ้าเล่น
อาบน้ำหมา
แต่เหตุการณ์ไม่คาดฝันคือขาพลิกขาพับลงไปเลย ซึ่งนับถือไหวพริบตัวเองมากทุกคนคือบิวเอามือรองเจ้าหนูเบนนี่ก็เลยล้มแบบท่านั่ง แล้วคือไม่ร้องไม่ตกใจไม่เป็นไรเลยแถมยิ้มให้มามีอีกหนึ่งทีเอ็นดูมากไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับแม่เขา <laughs> ส่วนน้องและคุณก็คือเป็นห่วงเป็นใยสุดๆ นั่งนานๆก็คือบิวค่อนข้างเจ็บเลยทุกคนไม่รู้ว่าจะลุกไหวรอปภและก็คือน่ารักมากทำหน้าที่เรียกคนให้มามี เอาจริงๆคือลุกไม่ขึ้นเลยก็เลยเรียกพี่เลี้ยงให้มาช่วยยกขึ้นหน่อย ซึ่งตอนนี้เนี่ยคุณธเนนไม่อยู่เพราะว่าไปประชุม
ประคบให้แม่หน่อย แม่เจ็บมากเลย ประคบให้แม่หน่อย แม่นี่ไม่เจ็บตรงไหน โอเค มีล้ม ใช่ไหม ล้มต้องประคบเย็น
จากนั้นก็เลยแชทหาคุณธเนนก็รีบวิ่งลงมาเลยเพราะว่าประชุมเสร็จพอดี ถามแรกเลยคือว่าเป็นอะไรมากไหมหน้าเขาก็คือแบบตกใจมาก ก็เลยตัดสินใจกันว่าน่าจะต้องไปโรงพยาบาลแล้วแหละ จริงๆนะ ไม่คิดว่าการแค่เดินออกไปหน้าบ้านทุกคนจะพาให้เราไปโรงพยาบาลได้ คือสภาพคือปวดขาไปทั้งสองข้างเลย หลักก็คือต้องไปเอ็กซเรย์นะว่ากระดูกเป็นอะไรไหมสงสารคุณธนินมากต้องมาแบกพี่หมีครับแบกกันไปโรงพยาบาลเอ็นดูสุดๆ อันหนึ่งสองสามฮือป่าจะยกขึ้นมาได้ ถึงโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วก็มุ่งหน้าเข้าสู่ห้องเอ็กซเรย์ซึ่งโชคดีมากที่ทำประกันเอาไว้แบบจ่ายตามจริงอุบัติเหตุรู้สึกว่าสำคัญมากเลยนะทุกคนว่าค่ารักษาในวันนี้ก็ประมาณแบบ สอง สาม สี่พันเลยนะ คือบิวอะทำประกันมา สามสี่ ปีแล้ว เพิ่งได้ใช้ไม่กี่ครั้งเองทุกคนเป็นคนที่แบบใช้ประกันได้น้อยมาก แต่โอเคแบบมีแล้วอุ่นใจไงว่าขึ้นชื่อว่าอุบัติเหตุเนาะไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นหรอกแค่อยากจะบอกว่าดีใจที่ทำประกันเอาไว้ เลยแบบว่าเจ็บแบบยิ้มได้นี่อะสไตล์เจ้าพ่อ mini heart ต้องทำไงโอเคตามนั้นเอ็กซเรย์ต่างๆเรียบร้อยกระดูกไม่มีปัญหาแต่ว่าเอ็นเนี่ยมีปัญหาครูหมอเนี่ยก็เลยบอกว่าให้ใส่เฝือกอ่อนไว้ ซึ่งถ้าใครได้ดูล่าสุดนะที่คนที่บูไปออกกองเรียกฉันท่านประธานบูใส่เฝือกใช่ป่ะทุกคนเห็นว่าตอนที่บูเต้นแล้วผ่านมาไม่กี่วัน oh my god ได้ใส่เฝือกของจริงแต่เป็นเฝือกอ่อนนะตอนนี้ก็ประสานงานกับกองถ่ายเรียบร้อยแล้วว่า continue ต่อได้เลยสามารถเอาเฝือกมาใส่ของจริงได้เลยนี่แหละทุกคนชีวิตเท่ากับอุบัติเหตุได้ตลอดเวลาแต่สิ่งที่โชคดีมากคือเจ้าหนูเป็นนี่ไม่เป็นไรไม่งั้นรู้สึกผิดแน่
นี่ดูแบบนี้นะ
ลูก นี่ อู้หู ไม่ได้เห็นขามามีอะ ใส่เฝือก หนึ่งสองสาม อุ้ย เห็นไหม